Ah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, lain kita mai jumpa dalam sirih gajah dah pula. Mengenai pun ubat so lagi, ubat ah lagu ni. Ubat ni. Tapi orang panggil gapo tak tahu. Kita tak kenal juga pun gapo nama ni. Kalau siapa dia tahu, wayak dia ubat gapo kita nak boleh saksum, nak boleh sip, nak ambil tahu nama tu. Nak ambil tahu tahu nama gapo. อ่านี่เอาไปเสียเอาไปงี้เอาไปห่วงเดียวนะเอาไปงี้มาถอยหลังเน่อ่านี่มาถอยหลังนี่อ่าอาตัวโซลากีเอาไปงี้อภัยผู้สองโซลากีแต่เปรมลายูนี่คือแตกหันนะลายูพงกัปโผอ่าถ้าพงยูอยากไปรู้ก็จะพงกัปโผอันนี้จะพงยูอ่าเดี๋ยวพงเด้พงเด้จะได้ละกุนนี่พง Ah, pohon. Ah, pohon lagu tu. Ah, bunga dia tu ke atas ni bunga dia ni tak ada bunga ni. Ah, bunga tak ada. Ah, ni dia dah. Ah, ni. Ni pung -pung dia dah. Ah, ni ubat dia dah. Ubat dia ni cara ubat dia yang ubat support, kau siap dia support dengan kau tukar dia juga. Ubat gagoh si buah gagoh ubak agak pinggir agak sendiri gapo ke okay? agak tenaga pating ah uh, boleh rebus akar dia minum air deh ah uh, ni apa puso atau dia panggil ma toilak deh siapa dia minat akar kayu boleh bubung hari kita nak ane nak make bubung boleh kita nak atas lagi kot lain deh dalam song ah uh, sigih gajo deh dalam song sigih gajo ah uh, ni kita ada dalam youtube nak tengok pun tu lagi buka tengok dia YouTube kala diri gajah. Orang okay, siapa panggil duk dalam tiwa chang, tiwa pu chang. Ah ha, duk dalam chang tu deh. Ha, YouTube. Jadi ha, siapa yang nak tanya pun boleh, nak makan buat ubat pun boleh ni. Ha, ni ubat dia. Ah ha, cara dia. <tuh> Assalamualaikum. Deh, cakap ni dulu dah, tu dulu kita nak kecek sekian pula. สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับในเวลาเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะแนะนําสมุนไพรดีๆนะครับที่หายากนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็เจอในป่ายางแก่นะครับป่ายาป่ายางแก่แล้วก็ที่ว่าเถาม้าถอยหลักนะครับม้าถอยหลักหรืออภัยภูสองอันนี้แหละครับตัวตัวยาต้นยาก็แบบนี้นะครับก็สรรพคุณก็ไม่แตกต่างนะครับสรรพคุณก็ ยาเป็นยาบำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะครับบำรุงกำลังบำรุงร่างกายบางมาคนไทยพุทธเขาทำเป็นยาดองเหล้านะครับยาดองเหล้าอันนี้ตัวยามาถอยหลักนี้ก็ถ้าเราดูสังเกตง,ง่ายๆก็มันจะคล้ายๆกับกำลังหนุมานแต่มันแตกต่างกับใบนะครับใบสังเกตที่ใบใบนี้มันจะจะเร็วยาวขึ้นนะครับก็ม,มันมีกาบ มันม,มีกากถ้ามาถอยหลังมันจะเป็นกากยาวๆนะครับใบก็จะแล้ายๆกันคล้ายๆกับวาสนานะครับพวกนี้อ่านี่นครับถ้าใครสนใจครับใครสนใจจะปลูกหรือว่าจะกินได้นะครับได้ได้ได้มานะครับโอ้นี่อยู่กับผู้ช้างนะครับอ่าอยู่กับลู้ช้างโอ้มาหยุดติดเลยนะครับติด อ,อยู่สัมผัสไม่อยู่สัมผัสกับม้าถอยหลักหรือว่ามาอยู่สัมพันธ์กับม้าถอยหลักครับอยู่อยู่เป็นคู่เลยนะครับอ่านี่นะครับมาถอยหลักหรือว่าปลายปูศนะครับอ่าแนะนํามสมุนไพรที่ว่าอ่ามาถอยหลักเป็นยาบรำรุงกาลังบำรุงงกายและเป็นทาทาเป็นยาดองได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเช็ด,ชดขึ้นขึ้นมานะครับหรือว่าจะโทรที่หมายเลข084491ตาม81นะครับราคาเป็นกับเองครับขอแค่นี้ก่อนนะครับ